กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาทร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชัยนาทห่วงใยพี่น้องเกษตรกรที่หันมาปลูกมันสำปะหลังรายใหม่ทดแทนการทำนาโดยเร่งสร้างความเข้าใจโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังในพื้นที่
ค่ะคุณปุ้ยคะก่อนที่จะมาทำมันเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยค่ะเคยทำอะไรมาก่อน
ทำนาครับมันแล้วน้ำมันไม่มีอะ เนี่ยมันทั้งหมดยี่ยี่สิบเอ็ดไร่แล้วก็อ่าดึงน้ำเป็นสิบวันยังไม่เต็มเลย
อืม
ถ้าเราจะลองทำมันก็สักสามวันก็น่าจะจบแล้ว รดน้ำอย่างเดียวครับ
ค่ะก็คือสาเหตุหลักๆที่คุณปุ้ยคิดจะเปลี่ยนจากการปลูกข้าวนะคะมาทำมันสำปะหลังอย่างแรกเลยเห็นเหตุผลแรกเลยก็คือมันใช้น้ำน้อยกว่าใช่ไหมคะมันประหยัดน้ำด้วย
ใช่ครับ
นะคะอ่าแล้วก็การทำมันเนี่ยค่ะคุณปุ้ยทราบไหมคะว่าอ่ามันมีเรื่องของโรคและแมลงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะค่ะ
อันนี้ไม่ไม่ทราบครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มทำเป็นครั้งแรกเลยครับ
อืม
ครับ
ค่ะก็เดี๋ยวยังไงสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชัยนาทนะคะร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดเนี่ยก็จะเข้ามาคอยให้ความปรึกษานะคะเรื่องของโรคแล้วก็แมลงที่เป็นศัตรูมันสำปะหลังนะคะค่ะ
ครับครับ
มันสำปะหลังนะคะถือว่าเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ใช้น้ำน้อยที่เกษตรกรเนี่ยนิยมปรับเปลี่ยนนะคะจากการทำนาข้าวเนี่ยมาปลูกนะคะเนื่องจากว่าใช้น้ำน้อยเนาะในการปลูกมันสำปะหลังนะคะสิ่งที่เกษตรกรต้องคำนึงถึงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของโรคแล้วก็แมลงที่คอยมารบกวนมันสำปะหลังของเราแล้วก็ตอนนี้นะคะโรคที่ถือว่ามีความร้ายแรงแล้วก็กำลังระบาดอยู่เนี่ยก็คือโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังซึ่งถ้าหากว่ามันสำปะหลังของเกษตรกรท่านใดเนี่ยเป็นโรคนี้แล้วเนี่ยอาการก็สังเกตง่ายๆนะคะคือยอดจะหงิกด่างเหลืองนะคะแล้วเมื่อพลิกดูใต้ใบเนี่ยก็จะเห็นเป็นจุดขาวๆเล็กๆซึ่งตัวจุดขาวๆเล็กๆนั่นนะคะก็คือเป็นแมลงหวี่ขาวซึ่งเป็นพาหะของโรคนี้ถ้าหากมันสำปะหลังของเกษตรกรท่านใดเป็นโรคนี้แล้วเนี่ยก็จะทำให้ได้ผลผลิตลดลงนะคะหรืออาจจะไม่ได้รับผลผลิตเลยเกษตรกรท่านใดที่อาจจะประสบปัญหาโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังอยู่นะคะก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่านเพื่อขอรับคำแนะนำคำคำปรึกษาได้ค่ะ
ทั้งนี้เน้นย้ำการสอบถามข้อมูลศัตรูพืชก่อนทำการเพาะปลูกกับเกษตรตำบลในพื้นที่เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการระบาดศัตรูพืชด้วยความห่วงใยจากกลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาทค่ะ